หนึ่งในความคิดดีๆเช้านี้ครับ จาก Perspective ปลา ไม่เห็นต้องเดินได้ แค่ว่ายน้ำเก่ง ลิง ไม่เห็นต้องว่ายน้ำเป็น แค่ ปีนต้นไม้เก่ง บางครั้งครับ เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราไม่ถนัด แล้วทำสิ่งที่ถนัดให้ดีที่สุดก็พอ คนเราครับไม่จำเป็นต้องเก่งในทุกเรื่องก็ได้ แค่ทำเรื่องที่ถนัดที่สุดให้เก่งที่สุดก็พอแล้ว หลายคนครับด้อยค่าในตัวเอง บอกว่าทำไมตัวเองไม่เก่ง ไม่เก่งในเรื่องนั้นเรื่องนี้บ้างเลย หรือหลายคนก็อาจหาไม่เจอด้วยซ้ำว่า จริงๆแล้ว สิ่งที่ตัวเองเก่งที่สุดคือเรื่องอะไร พอไม่รู้ว่าตัวเองเก่งเรื่องอะไร ก็ไปตัดสินเสียก่อนว่าตัวเองไม่เก่ง ทั้งๆที่จริงแล้ว เราแค่ยังไม่รู้ว่า เราเป็นสัตว์ชนิดไหน เราเป็นเหมือนปลาที่ว่ายน้ำเก่ง แต่พยายามจะไปปีนต้นไม้อยู่หรือเปล่า หรือว่า เรา เป็นเหมือนนก ที่กำลังแหวกว่ายอยู่ในน้ำ ทั้งๆสิ่งที่ตัวเองเก่งที่สุดคือการบินร่อนไปร่อนมา หรือว่า เรา กำลังเป็นลิง ที่ใช้ชีวิตผิดที่ ไม่ได้ใช้ความสามารถในการปีนต้นไม้อยู่หรือเปล่า เราทุกคนครับ มีสิ่งที่ถนัดและไม่ถนัดแตกต่างกัน บางคนอาจเจอช้า บางคนอาจเจอเร็ว บางคน ก็กำลังหาคำตอบอยู่ บางคนก็กำลังฝึกฝน ไม่เป็นไรครับ เราแค่ต้องการอยากจะบอกกับคุณว่า สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการไม่ตัดสินตัวเองไปก่อนว่าตัวเองไม่เอาไหนหรือว่าไม่เก่งอะไรเลย อย่าไปด้อยค่าตัวเองให้มากนัก เพราะคนที่จะทำให้เราพ่ายแพ้ที่สุด ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับ แต่เป็นตัวเองที่ไม่ให้ค่ากับความสามารถของตัวเองครับ สังเกตตัวเองให้มากนะครับ ดูว่าสิ่งที่ถนัดที่สุด สิ่งที่ทำได้ดีที่สุด อาจจะเป็นสิ่งที่คุณเองกำลังมองข้ามอยู่ก็ได้ ขอให้ทุกคนหามันให้เจอและทำสิ่งนั้น ให้ดีที่สุดเลยครับ ขอบคุณ กับเพจ Perspective นะครับ ที่ให้ความคิดดีๆตัวนี้มานะครับ สามารถติดตาม มิสเตอร์ใหญ่ Rich Idea นะครับ ปลดล็อกชีวิตที่ยุ่งเหยิงด้วยความคิดที่เรียบง่ายได้ครับ คิดให้ใหญ่ไปให้ถึง ความสำเร็จอยู่ข้างหน้า แค่คุณก้าวขา ก็ถึงจุดหมายแล้วครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆครับ